สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาต้มเป็ดนะจ๊ะ วันนี้ไปได้เป็ดมา นี่ละจ้ะ ก็ตัวละสองกิโลกรัม เนี่ยจ้ะ ไปได้มาแค่แข็งจ้ะ ตัวละหกปอนด์ หกปอนด์ก็คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ เอ่อสาม สามร้อยเกือบสามร้อยบาทนะจ๊ะ ก็ไม่แพงนะจ๊ะที่อังกฤษ ราคานี้ ก็มีคออยู่ด้วย คอแล้วก็ไตของเขาแล้วก็ตับของเขาจะอยู่ในตัวนี้ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะนำไปล้าง เอาออกจากถุงแล้วก็นำไปล้างแล้วก็จะไปต้มเลยจ้ะ ส่วนหม้อนั้นส้มก็ได้หม้อมาแล้วหม้อใหญ่มากเลยจ้ะ เดี๋ยวไปชมหม้อต้มเลยจ้า นี่ละจ้ะหม้อต้มของส้ม ส้มก็ใส่เอ่อกระเอ่อกระดาษฟอยล์ไว้นะจ๊ะเอ่อเพื่อเขาจะได้ไม่ดำนะจ๊ะ ส้มจะไปต้มเตาฟืนนะจ๊ะ เนี่ยจะใหญ่มาก คิดว่าสามตัวก็คงจะ ก็คงจะเอ่อต้มหมดเลยจ้ะสามตัวนี้ นี่จ้ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวไปล้างเป็ดแล้วเอามาใส่เลยจ้า ส่วนนี้ส้มก็ล้างแล้วนะจ๊ะ ล้างแล้วก็ดึง เอ่อดึงคอออกแล้วจ้ะเนี่ยก็คอก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อแล้วอันนี้สองตัวนะจ๊ะสองตัวก็ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คอของเขา แล้วก็ไต ไตแล้วก็ตับจ้ะ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวส้มจะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะนี่จ้ะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ล้างแล้วเขาจะมาแบบนี้จ้ะ แล้วก็จะดึงออกมาเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเขาก็จะมีแบบนี้คอแล้วก็ตับแล้วก็ไตก็อยู่ในนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะนำไปล้างแล้วก็จะต้มเลยจ้า ส้มก็จะเป็ดใส่เลยนะจ๊ะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวผ่านไป ตัวที่สอง อืมโอ้ สุดยอดเลยจ้ะตัวที่สองตัวที่สาม <laughs> ใหญ่สะใจดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะโอ้ยสามตัวได้สบายเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะนำสมุนไพรใส่แล้วก็จะ ใส่น้ำแล้วก็นำไปต้มจ้า ไฟก็ก่อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนำเอ่อเครื่องปรุงลงในหม้อเลยจ้า เครื่องปรุงสองส้มก็มีเนี่ยจ้ะมีขิง แล้วก็มี ผักชีนะจ๊ะไม่มีรากผักชีใส่ใส่ก้านของเขาแล้วก็ต้นของเขา เกลือป่น สามช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ อบเชยบด สามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ สามช้อนโต๊ะ แต่คิดว่าคงจะเยอะกว่านั้นนะจ๊ะ มันเอ่อเทเทลงพรวดเดียว ส่วนผงพะโล้นั้นได้มาแค่ครึ่งครึ่งช้อนชาเองจ้ะ เพราะเอ่อเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวไปซื้อต้องไปซื้อแล้วล่ะจ้ะ ก็เทใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายก็ใส่ลงไป น้ำตาลทรายกับเกลือก็คล้ายๆกันนะจ๊ะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน <laughs> แต่รู้ว่าเป็นสีขาว นี่ก็ใส่ลงไปจ้ะ ขิงก็ใส่ลงไป มาอยู่ในต่างแดนก็ได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วจ้ะ อบเชยก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ อบเชย ส่วนซีอิ๊วดำก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวค่อยเอาน้ำใส่อีกทีหนึ่ง เอาน้ำเอ่อเอาน้ำใส่กับซีอิ๊วดำอีกทีหนึ่งจ้ะ ส่วนน้ำก็เทลงไปก็ไม่ไม่รู้ว่ากี่กี่ลิตรนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ครั้งแรกที่ส้มต้มหม้อนี้นะจ๊ะ ใหญ่มาก ต้องไปล้างในอ่างอาบน้ำนะจ๊ะ เออหม้อไอ้ตรงซึ้งอ่ะ ไม่เอ่อล้างไม่ได้เลยจ้ะ หม้อใหญ่กว่า หม้อใหญ่กว่าหม้อซึ้ง สองลิตรลงไปแล้วนะจ๊ะ สองลิตร สองลิตร แล้วก็นี่ก็หม้อหุงข้าว ก็ประมาณสี่ลิตร ทั้งหมดหกลิตรจ้ะเพื่อนๆ หกลิตรไปแล้ว ก็จะเอาให้ท่วมนะจ๊ะ หก ใส่ไปอีก นี่จ้ะ ประมาณแปดลิตรจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะนำไปต้มเลย ก็ได้ผู้ช่วยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ตั้งเลย ตั้งไปเลย นี่จ้ะ ก็เอา เอ่อ เย่ส่วน ส่วนตับไต ไอ้ตับไตแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็คอ คอของเขาก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็จะ เอ่อ ก่อไฟจ้ะ ปิดฝาเลย เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า ก็ต้มไปได้หนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็คาดว่าคงจะเดือดแล้วล่ะ เดี๋ยวยก เดี๋ยวยกขึ้นเลยจ้ะ ยกฝาหม้อออก ฝาหม้อก็ร้อนนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ เดือดดีจังเลย โอ้ย ฝาหม้อ ฝาหม้อร่วงจ้ะ นี่จ้ะ ก็หอมอบเชย นี่จ้ะ อืม เดือดดีจังเลย จ้ะเพื่อนๆอืม เดี๋ยวต้มต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาชมกัน มันจะสุก เดี๋ยวส้มคง แต่ก่อนจะต้มอีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวส้มจะเอ่อกลับด้านจ้ะ ก็ คงไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะตอนกลับด้านนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะ กระเด็นใส่ตัวเอง ต้มสุกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆส้มก็จะตักขึ้นจ้ะ นี่จ้ะ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ ก็เดี๋ยวเอาเอาคอเขาขึ้นมา นี่จ้ะคอเขา คอไม่เห็นอีกเดี๋ยวเอาตัวขึ้นก่อนจ้ะ ได้แล้วหนึ่งตัว เปื่อยดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆหนึ่งตัว ตัวที่สอง ตัวที่สอง จ้ะ ตัวที่สาม จ้ะ หนังไม่สวยไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะว่าเราจะฉีกเอาแต่เนื้อนะจ๊ะ อันนี้พยายามจะเอา ขึ้นแบบนี้ นี่จ้ะเพื่อนๆอืมเปื่อยดีจังเลย คอของเขาตับยังไม่เห็นเลยจ้ะ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ ก็จะเอาเข้าบ้านแล้วเราจะเพื่อนๆสามตัว หม้อก็ เนี่ยจะปิดไว้คงไม่ดำ ชิมดูแล้วอร่อยมากเลยจ้ะ อืม ตับ ขอตับหน่อยฮะ อืม อร่อยจ้ะ นี่แหละจ้ะส้มก็จะตัดเอา เอาขาของเขา เอาไว้กิน เอาไว้ย่างนะจ๊ะ แบบนี้จ้ะ แล้ว ที่เหลือก็จะฉีก ฉีกเอาเนื้อของเขานะจ๊ะ เอาไปทำ ที่จะเอาไปทำ เป็ดยอนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ฉีกออกแบบนี้ หนังไม่เอานะจ๊ะ ก็เอาแต่ นี่จ้ะ ก็ฉีกแบบนี้ แบบนี้จ้ะ ส้มก็ทำบ้างแล้วก็ได้เยอะอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ มีสองตัวนะจ๊ะ นี่ตัวที่สาม ก็ได้เยอะอยู่จ้ะ เดี๋ยวมาชม ตอนต่อไปกันเลยจ้า เป็ดส้มก็ฉีกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็สามตัวจ้ะ ได้ขนาดนี้ ส่วนมากจะเป็นหน้าอกของเขาจ้ะ ส้มก็จะนำไปชั่งให้ได้ ห้า ห้าร้อยกรัมจ้ะเพื่อนๆ ห้าร้อยกรัม นำไปชั่ง แล้วก็จะใส่ซอสนะจ๊ะ ใส่ซอสก่อนที่จะไป นำไปคั่วนะจ๊ะ นำไปคั่วทำเป็ดหยอง อืม ตื่นเต้นมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ได้ลองเมนูใหม่ ได้ลองเมนูใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ส้มยังไม่เคยทำไก่และหมูหยองเลยจ้ะ นี่โดดมาทำเป็ดหยอง ก็นึกอยากกินนะจ๊ะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไง นี่จ้ะก็ได้แล้วหนึ่งเอ่อห้าร้อยกรัมก็เหลือเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาไปทำปอเปี๊ยะเป็ดจ้ะ แล้ว ที่ได้มานี้ส้มก็จะขยำจ้ะเพื่อนๆ จะขยำกับ กับซอสนะจ๊ะ ก็มี ก็มีซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเพิ่มความหอมแล้วก็สีสันจ้ะ แล้วก็ อบเชย อบเชยหนึ่งช้อนชาจ้ะ อบเชยนี่ต้องใส่นะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่า เป็ดของเราอาจจะมีกลิ่นเยอะกว่าไก่จ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายจะจะขาวหรือแดงก็ได้นะจ๊ะ แต่วันนี้ส้มใช้สีแดงจ้ะ ก็อยู่ที่ สามช้อนโต๊ะจ้ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ มีรสชาติหวานก็ใส่เพิ่มได้นะจ๊ะ เกลือ เกลือหนึ่งช้อนชาจะใส่ลงไป แล้วก็น้ำมัน น้ำมันงาจ้ะหนึ่งช้อนโต๊ะก็ใส่ไป เพิ่มความหอมนะจ๊ะ แล้วก็ขยำจ้ะเพื่อนๆ ขยำแบบนี้ ขยำให้เข้ากัน แล้วก็พักทิ้งไว้ สามสิบนาทีหรือจะนานกว่านั้นก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็จะนำมา คั่วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปกันเลยจ้า เป็ดของส้มก็หมักได้ สามสิบ นาทีแล้วนะจ๊ะ ก็จะนำกระทะตั้งไฟเลยจ้า กระทะส้มใช้กระทะสแตนเลสนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะก็หนักก็หนักพอดูอยู่ เดี๋ยวส้มจะเปิดเตาเลยจ้ะ เปิดเตาเลยนี่จ้ะ ก็โอเคอยู่จ้ะ ก็จะเอาให้ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ทำให้กระทะร้อนก่อนจ้ะ แล้วก็จะนำเป็ดลงจ้า กระทะก็ร้อนดีแล้ว ส้มก็จะใส่เป็ดเลยนะจ๊ะ ใส่เป็ดลงไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็จะคั่ว คั่วไฟอ่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อืม ถ้าไฟ ถ้าไฟแรงแล้วจะไหม้นะจ๊ะ มันก็จะผ่อนไฟลง นี่จ้ะ อืม แทบจะรอไม่ไหวแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชม เดี๋ยวมาชมในช่วงที่ เอ่อ ครึ่งทางกันเลยจ้าว่าเป็นยังไง ก็กวนมาได้ครึ่งทางแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็ประมาณเกือบยี่สิบนาทีจ้ะ ก็จะได้ขนาดนี้ เดี๋ยวกวนต่อไปอีกจ้ะ ต่อไปอีก เดี๋ยวมาชมตอนใกล้จะเสร็จกันเลยจ้า เป็ดหยองของส้มคั่วมาได้เกือบชั่วโมงแล้วล่ะจ้า ก็แห้งได้ที่แล้ว ก็คงจะเก็บได้ไม่ถึงสามเดือนนะจ๊ะ ก็คงจะประมาณเจ็ดวันก็คงจะหมด <laughs> อร่อยมากเลยจ้ะ แอบชิมแล้ว กลิ่นหอมมาก เวลาเขาติดกระทะส้มก็ใช้เนี่ยจ้ะขูดออก ก็โอเคอยู่จ้ะ เดี๋ยวพ่อบ้านช่วงนี้กำลังไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวเขากลับมาแล้วส้มจะทำเป็ดหยองใส่แซนด์วิช ให้เขาชิมดูจ้า ทำเสร็จแล้วก็พักใส่จานให้เย็นจ้ะ ทิ้งไว้ให้เย็นจ้า นี่นะจ้ะ สีสันของเขาก็จะสวยงามมากๆเลยจ้า แซนด์วิชส้มก็จะใส่นี่แหละจ้ะ ใส่แตงกวาลงไปด้วย หั่นบางๆจ้ะ ใส่ลงไปด้วยแล้วก็ มะเขือเทศจ้ะ เพิ่มความเข้มเข้มข้นจ้ะ ก็โอเค แล้วก็จะใส่ นี่ไปเลยจ้ะโรยลงไปเลย ไม่ใส่น้ำซอสไม่ใส่ซอสเอ่อมะเขือเทศไม่ใส่อะไรนะจ๊ะ เพื่อให้เขาได้ชิมรสชาตินะจ๊ะว่าเป็นยังไง เขาชอบไหม ก็ครั้งแรกนะจ๊ะเพื่อนๆ อืม เอาแน่นๆไปเลยเป็ดยังเหลือเยอะจ้า เป็ดยังเหลือเยอะ ก็แบบนี้เลย เยอะไป นี่จ้ะ กดลงไปเลย แล้วก็หั่นเลยจ้ะ เฉียงแบบนี้ มาพ่อบ้านมาชิม พ่อบ้านจะชิมแซนด์วิชเป็ดหยองให้ชมนะจ๊ะ โอเคไหมพี่รอน โอเคยะ thank you พอเป็ดหยองเย็นแล้วก็เอาใส่ไว้ในกล่องแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ในกระปุกด้วยจ้ะ นี่นะจ๊ะ ก็จะปิดฝาเก็บไว้กิน ได้นาน ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย love love จ้า.